สวัสดีค่ะ พี่น้อง <laughs> วันนี้คุณแม่พาพี่น้องมาเที่ยว แม่น้ำโขงอีกแล้วพุ่นพุ่นเห็นปะ อู้วิวสวยมากนะ ปาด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  เอาพี่น้องให้พี่น้องเบิ้ง วิวสวยๆ อื้อหือ สวยงามมาก ตรงนี้น่าจะเอาไป สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง <laughs> พี่น้อง สวยงามจ้า ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำโขงบริเวณนี้ก็คือ ระหว่างบ้านเดือ กับบ้านหมากกอง ใช่ไหม <laughs> แม่นละจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ สวยงามมาก ผักกระถินยอดงามงามพี่น้อง คุณพ่อเอาผักกระถินให้อยุลุมคุณ พี่น้อง ปาดวิวสวยงามมาก สวยงามจริงๆ ยอดผักกระถิน งามมากเลย ตรงนั้นก็สวย มาทางนี้ อันนี้ทางใต้ ทางใต้ก็สวย มีแต่มุมสวยๆ ไปเด็ดเอายอดผักกระถินไป พี่น้อง อู้ยมาเด็ดยอดกระถินกันเลย พุ่นน่ะยอดน่ะ มางามแท้พี่น้อง พุ่นน่ะ ผักกระถินงามมาก แต่ว่ามันกำลังจะเป็นหมากได้นี่พี่น้อง กำลังสิเป็นหมาก เด็ดไปกินก็ตำบักหุ่ง นี่ นี่ พุ่นน่ะ ว้าว สวยสวยสวย เข้ากับบรรยากาศแม่น้ำโขงมาก เห็นปะ พี่น้อง วิวสวยมาก <laughs> สวยงามมากเลย พุ้นน่ะ พี่น้องเห็นวิวบ่ แม่น้ำโขง สวย น่าเที่ยวมาก แต่ก็ร่มรื่นดี มื้อนี้บ่แดดจ้ะพี่น้อง มันเป็นครึ้มๆ พุ้น ตรงนั้นพุ้นมันแหล่เหมือนฝนจะตกทางนั้นพุ้น ทาง อ่ะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องแล้ว เราก็จะกลับบ้านกันแล้วจ้ะพี่น้อง ได้ผักกระถินพร้อมพุ้น บรรยากาศสวยๆ ไป ให้พี่น้องเห็น เห็นบ่ บรรยากาศสวยบ่ บ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว